สวัสดีค่ะมะปรางนะคะนางสาวอภิกาพืชสิงค่ะมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมาสมัครในโครงการบันไดาสารฝันสุวนรเป็นดาวนะคะหมายเลขผู้เข้าประกวดค่ะ TMK 28 0018ค่ะวันนี้จะมาร้องเพงลงรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนลกครั้งของตะกะแตนจุลดาค่ะเชิญรับชมรับฟังค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะขอโทษทำไม เธอนั้นไม่รู้สึกผิดในเมื่อเธอคิดกําไรชีวิตคือการอ,อกใจเธอก็รู้ว่าฉันต้องเจ็บแต่เธอก็ยังทํามันลงไปที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้นเมื่อเจอกับตาหัวใจก็เห็นแต่ฟ้ามัวม ขังรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมานไม่อยากมองหน้าคนมากง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นอยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วต่อกันทุกอย่างผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้งฝากชีวิตกับเธอไม่ไว้ต้องตัดใจที่ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจครั้งเดียวก็เกินจะพอไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีถนน ต้นใหม่ถึงแม่ทำใจให้กว้างแค่ไหนหมันก็ไม่พอหมดความหวังเมื่อรักไม่ซื้อมันไม่มีอะไรให้รอจบกันไปห้าไปต่อจะซอหากี่รักก็ช่างผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจฉันให้ได้แค่คนละครั้งฝากชีวิตกับเธอไม่ไว้ต้องตัดใจที่ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคพลายใจครั้งเดียวก็เกินจะพอ ครั้งเดียวมันก็เกินพอขอบคุณนะคะ